สวัสดีนะวันนี้เราจะมารีวิวบาร์บี้กัน เดี๋ยวบาร์บี้มาก่อน อ๋อเราต้องถ่ายเร็วๆนะไม่งั้นเราจะไม่ได้รีวิวตัวที่เราซื้อมาใหม่ ตัวแรก นี่ ตัวนี้จะ ชื่อว่า เรายังไม่อยากตั้งชื่อ ถึงเราจะตั้ง ตั้งก็ตั้ง ตัวนี้ชื่อว่าเทเรซา เราได้บาร์บี้มาใหม่เยอะแล้วนะ เทเรซา แล้วก็เปลี่ยนชุด รองเท้าจะไม่มีส้นเพราะเราตัดส้นออก เรากลัวมันหลงกันนะ เทเรซา ตัวต่อไป นี่ ชื่อว่า นี่ชื่อว่าโบ นะใช่ไหมมันจะมีส้นเดี๋ยวมันลงกันอะ นี่มีส้น เราถ่ายตอนเช้านะ บางทีเราอาจจะถ่ายตอนค่ำอีกก็ได้ นี่เราได้มาใหม่แต่เราไม่ได้รีวิวให้ดูเลย นี่ไม่ใช่กระโปรงมันหรอกใช่นี่กระโปรงมันขาดแล้วนะกระโปรงของเท มันจะเป็นอย่างนี้ สีม่วงปีกก็จะขยับได้นะปีกขยับ โดยที่เราไม่ได้ตีเรากดตรงเอวมัน กดปั๊บ โอเคกดแล้ว ตัวนี้ เห็นไหมเราแต่งหน้าให้มันแล้วมันจะดำเปี๊ยดเลยอ่ะ ดำ มันกำลังจะไปเล่นนะ รองเท้าเป็นอย่างนี้ นะ นี่เราก็ได้มาใหม่เหมือนกัน นี่เราได้มาใหม่ รองเท้าเป็นอย่างนี้ เหมือนกันนะ เหมือนกันแต่สีไม่เหมือนกันตัวนี้จะเป็นสีชมพูอ่อน แต่ในกล้องจะเห็นเป็นสีชมพูโอ้จะเป็นออกสีม่วง แต่ที่จริงมันเป็นสีชมพูอันนี้สีชมพูเข้ม มีการ์ดบาร์บี้ทั้งสอง น่าจะเห็นนะ นี่เห็นไหม จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ไม่เห็นหรอกนะเราต้องรีบถ่ายนะ ตัวนี้ชื่อว่าบาร์บี้ เราแต่งตัวให้มันมันจะมีแม่เหล็กจะได้จับของได้นะ ผมสวยนะ ตัวนี้ชื่อว่ามาริอา โมริอา เป็นบาร์บี้ของแท้ จริงๆนะพวกนั้นจะเป็น บาร์บี้เลียนแบบ อันนี้เป็นบาร์บี้แฟชั่นลิซ่าที่จริงบาร์บี้เลียนแบบจะหักตรงข้อมือไม่ได้ใช่ไหมแต่เนี้ยมันหักได้เป็นบาร์บี้มาริอาจริงๆเราสั่งซื้อจากผ่านทางเน็ตนะนี่ไม่ใช่ชุดมันเราทำชุดมันแล้วรองเท้าจะเป็นนี้รองเท้าบัลเล่ มันอยู่ในบ้านบาร์บี้ของเราใกล้ๆเคียงนะแต่เราจะไม่ถ่ายเราจะถ่ายตอนที่ชื่อว่าราเคล เอ้ย สลัด รองเท้าจะใส่รองเท้าของนางฟ้า ราเคลนะ ตัวนี้ชื่อว่าซาร่า ซาร่าที่จริงผมมันจะเป็นสีขาวใช่ไหม แต่เราย้อมสีผมมันให้เป็นสีชมพู ตัวนี้ เห็นปะสีชมพู นี่ชื่อว่าราพันเซล เราซื้อผ่านทางเน็ตเหมือนกัน สวยนะ สวยสวยเลย ราพันเซลนะนี่ก็ชุดของมันเลย แล้วก็เนี้ยก็จะหักได้นะ ทางนี้หักได้ นะ ไม่ใส่รองเท้าใส่ไม่ได้ ใส่ได้อยู่ ตัวนี้ไม่แท้นะ ไม่แท้ ชุดจะเป็นอย่างนี้ ตัวที่ไม่มีอะไรปิดๆเลย ชื่อว่าลาพันไม่ใช่ลาพันเซลอันนี้ชื่อว่า อันนี้มันคนรับใช้นะ ชื่อว่าลาไม่ใช่โอ๊ย ชื่อว่าอะไรก็ได้นะ นานหน่อยนะคลิปนี้เพราะว่าเราไปเอาบาร์บี้ได้หมดแล้วกันอีก3ตัว นะ ตัวนี้ไม่แท้ ชุดก็จะเป็นแบบนี้ตัวก็นิ่มๆรองเท้าก็ไม่แท้ เนี่ยหายากนะมันจะเป็นแบบแนวแบบนี้ นี่ก็เป็นคนรับใช้ นี่ชื่อว่าลา นี่ชื่อต้นชื่อเขียว นี่ชื่อเมลซ่า แล้วก็ย้อมสีผมมาเหมือนกันที่จริงมันจะเป็นสีชมพูอ่อนใช่ไหมเราไปย้อมสีผมมัน ตัวนี้รองเท้าสวย ไม่เทรองเท้า หาไม่ยากหรอก ที่เราตัดที่จริงมันเป็นยาวเราไม่อยากให้ตัวนี้มันเป็นคนรับใช้ไง ที่จะ ถอดหัวไม่ได้หมดเลยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย